บ่ให้เด้คันบ่มา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับผมมานะครับส่งมอบเจ้า Toyota Vigo คันนี้นะครับ เป็น Toyota Vigo สองจุดห้า เป็นตัว G นะครับ ตัว G คือตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อปถุงลมนิรภัยคู่ไอ้ถุงลมนิรภัย Airbag นะครับ ปี สองพันแปด เป็น เอ บี เอส นะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ รอสักครู่ เดี๋ยวพี่ธนยศกำลังจะเดินทางมาถึงนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นู่นนะครับ มาแล้วนะครับ ยังไม่ได้สวัสดีลูกค้ากันเลย ให้ลูกค้าตรวจสอบรถอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ลูกค้านะครับทำอาชีพนะครับ อยู่นี่นะครับ ผมพามาดูนะครับ นี่คืออาชีพคือลูกค้านะครับ อยู่ที่หน้างานคือรับเหมาก่อสร้างนะครับ ก็คือรับเหมาทำบ้านอย่างนี้นะครับ ก็แค่รับเหมาบ้านนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ตอนนี้ก็รอพี่ธนยศมานะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ สวัสดีลูกค้ากันก่อนนะครับ ตอนนี้นะ อ่ะสวัสดีก่อนนะครับ เดี๋ยวสวัสดีเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวรอพี่ธนยศลงมานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับคันนี้ พระเอกของเรามาแล้วนะครับ พระเอกเรานะครับมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เดินทางไล่ๆกันมานะครับ ระยะทางไกลมากนะครับ วันนี้
โอ้ไกลมาก ยี่สิบห้ากิโลครับผม
ยี่สิบ
พอดี สวัสดีนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้องไปทุกคนนะครับมื้อนี้ผมมามอบรถนะครับ ลูกค้าอยู่ศรีสะเกษนะครับ เพื่อนเดินทางมาจากศรีสะเกษเพื่อมารับรถนะครับ พอดีรถอยู่เต็นท์อยู่สารคาม <laughs> ลูกค้าอยู่มาอยู่สารคามแล้วนะครับ ตอนนี้กาไออนุมัติเรียบร้อยเนาะของกรุงศรี
นะครับ นะครับ
ครับ
อ่าติดตามมาเพจมาโดนไหมครับเนี่ย
เกือบปีแล้วครับ
เกือบปีเออก็ยังโดนอยู่
ครับผม ครับ
รุ่นรุ่นบ่ว่าอยู่ผ่านบ่ผ่านนี่
ครับ รุ่นครับ
อ่าแกตอนแรกว่าอ่ากลัวซื้อไม่ได้นะครับ
ครับ
อ๋อถ้ามีดาวยังไงก็ผ่านครับเออเพราะว่ายอด
ตามมาตั้งแต่มามาเฮ็ดงานเอ้เขาแล้ว
อ่า เรียบ
มันมันเปิดได้เบิ่งอยู่เหลือเยอะ
ครับ
ตอนนี้พี่เออน้องเขาทำงานนะครับอ่ารับเหมาก่อสร้างนะครับ ก็คือทุกได้ได้ทุกอาชีพนะครับ
ได้ทุกอาชีพครับ
เต็นเต็นท์เราเนี่ยจะจะไม่ได้เอ่อเน้นอะไรนะครับ แต่ขอให้ลูกค้าไม่ติดเครดิตแต่ถ้าติดก็ออกได้ ขอมีเงินดาวน์นะ <laughs> ขอมีเงินดาวน์
มา แล้วก็ตามเงื่อน
เยอะๆหน่อย
<laughs> ตามเงื่อนไขนะครับไฟแนนซ์เขานะครับ
ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์อ่า
ถ้าลูกค้าติดเครดิตนะ ต้องตามเงื่อนไขไฟแนนซ์เขา
อันนี้ลูกค้าไปดูรถที่เต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รายการนี้พี่เขียนไว้ให้ละพี่ก็ตรวจสอบเรียบร้อยหมดแล้วเออเฮ็ดให้หมดแล้ว
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ก็ได้เป็นหนี้เต็มโตแล้วเขาเขาเขาโทรมาไป
ครับ มาแล้วครับ
ว่าได้รับรถไป
ครับ ผมมารับแล้ว
เออโอเคสันเพราะว่าเขาสิเงินว่าสันเงินพี่สิว่าเขาบางครั้งละคนบอกว่า
โทรมาบอกก่อนแล้วนะครับ
พยังว่ารับคนนะโอ้ยบ่เอ
<laughs> โทรมาบอกก่อนแล้วนะครับ
อ
โทรบอกกันแล้วนะครับแล้วเป็นไงบ้างนะครับรถคราวนี้
อ่าก็ก็ก็ดี เออ
ก็โอเคครับ
พอใส่เนาะ
งาม ครับ พอใช้ครับ
ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับในสองแสนกว่าบาทนะครับคันนี้วีโก้เนี่ย ตอนนี้เราเรามันมันไม่รู้เป็นยังไงครับ ราคามันมันยังสีขึ้นหรือสีลงมันยังเบียงเบียงอยู่ตอนนี้ ผมก็ยังงงกับราคารถอยู่ตอนนี้
ครับ
อันนี้ถือว่าได้ดีเป็นตัว G ด้วยอ่านะผมมามอบนะ เสื้อเขาจะได้ใส่เสื้อคือกัน ครับผมนะ
อ่านะครับเดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยนะครับ ครับ
เดี๋ยวนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ ลูกค้าขาดไม่ได้เลยปลาร้าครับ บ่มีบ่มีซื้อโอ้บ่มีขายนะครับไปตามท้องตลาดนะครับ ซื้อรถผมเท่านั้นถึงจะได้กิน ผมอยากขายอยากขายครับใครอยากสั่งก็สั่งนะครับนี่สองร้อยกว่าบาทครับปลาร้าแม่ธิดานะครับ พร้อมส่งเลยสองคันสองร้อยห้าสิบผมส่งส่งทั่วประเทศพร้อมกล้องพร้อมหยังมาเลยอ่าสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับทักมาได้เลยนะครับ
นะครับ ถ้าผู้ใดได้รถแล้วก็คือเงียบเก็บจะไม่ได้กินปลาแดกแซ่บบ่แซ่บเนาะคอมเมนต์ให้ผมเลยนะครับว่าปลาแดกแซ่บบ่แซ่บถ้าแซ่บ มีพี่คนหนึ่งนะครับ แกไปซื้อรถกับผมนะครับ ก็ได้ปลาร้าไปบอกว่าอร่อยก็สั่งซื้อกับผมอยู่นะครับ ถ้าใครจะกรุณานะครับ ก็สองร้อยห้าสิบบาท ผมราคาส่งค่าส่งมันก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท แล้วก็ค่าแพ็คกล่องทุกอย่างรวมเบ็ดเสร็จแล้วสองร้อยห้าสิบ
พร้อมส่ง
ถูกครับ อ่า
นะครับ พร้อมส่งให้ได้เลย
อันนี้เราไม่เราไม่ขายครับ เราให้ฟรีครับผม
นะครับ ขอบคุณครับ
กินลืมได้เลยเป็นแพ็คเนี่ย ขัดกินฮอดปลาร้ากับขี้ไปหาพี่นะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณนะครัับนะครับ
บ ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ติดตาม ขอบคุณลูกค้าที่มารับชมนะครับ ว่าเราไปส่งรถที่ไหนแล้วก็ดูรถ เดี๋ยวตอนเย็นนี้นิพนธ์จะรีวิวคัสมาร์ทแคปให้ดูนะครับแล้วใครจะ
นะครับสีดำ
สีดำนะครับใครอยากสนใจก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
นะครับ ครับ อยากให้น้องฝากอะไรให้ถึงหน่อยนะครับอ่า
อ่า ฟังไหนไปเออมีมีร้านพี่มีร้านจริงไหม
อ่า มีมีครับร้านมี
เออเป็นเต็นท์รถเป็นมีมีเต็นท์
อ่า
ครับ
รถเราเรามีจริง
ครับผม
นะครับบ่มีหลอกลวงเพราะว่าน้องไปฮอดเต็นท์แล้ว
ครับ ครับ
อ่าโอเค
ครับผม ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
ครับอ่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม
อ่า ขอบคุณมากๆนะคร
ขอบคุณคัร
บ ขอบคุณครั
บ
บ